ข่าวแรกวันนี้นะคะ เราขอเอาใจคอเพลงรุ่นใหญ่กันหน่อยนะคะ ใครที่กำลังคิดถึงเพลงเพราะๆของวง The อินโนเซนต์ แล้วก็พวกเขากลับมาแล้วนะคะ และกำลังจะมีคอนเสิร์ตมาให้เราได้ชมกันเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงมาเกือบ 30 ปี จึงกลายเป็นวงดนตรีระดับตำนานเป็นไอดอลของแฟนเพลงยุค 80 นะคะสำหรับวง The อินโนเซนต์ ล่าสุดโอมชาตรี หนึ่งในสมาชิกของวงก็รวบรวมสมัครพรรคพวก กลับมารวบรวมตัวกันใหม่อีกครั้ง พร้อมกับเปิดคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ 25 ปี เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำในอดีตผ่านบรรยากาศ Reunite The Innocent Concert ที่ผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับแสงสีเสียงระบบ Surround 360 องศาค่ะ แต่ก่อนจะได้ชมภาพความประทับใจของคอนเสิร์ตแบบ Full Option เหล่าสมาชิก The อินโนเซนต์ ก็ออกมาดวลฝีมือรื้อฟื้นความสนุกให้ชมเป็นน้ำจิ้มก่อนค่ะ นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาร่วมแจมบนเวทีอีกเพียบ ทั้งวงร็อกหัวดำ Blackhead สาวพระแพงหนุ่มๆวง ETC สาวพระชารวมทั้งเซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่พวกเขาขออุบไว้ก่อนค่ะ
ปีนี้รู้สึกคิดถึงเพื่อน นะครับ อยากจะทำอะไรที่มันมีความทรงจำที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าปีนี้ก็ด้วยความพร้อมทุกๆด้าน ก็เลยมีคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะครับ
ก็จริงๆตื่นเต้นตั้งแต่ รู้ข่าวว่าเราจะต้องเล่นแล้วครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่ามีคนใจกล้าอย่างคุณสองมากล้าจัดเรา เราก็โอเคได้
งานนี้บอกได้คำเดียวว่าสาวก The อินโนเซนต์ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ โดยคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
ส่วน